โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีอยู่กับผมกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะ <coughs> แป๊บนึง <coughs> ก็ คุณผู้ชมจำ map นี้ได้หรือเปล่าครับที่เป็น map ผจญภัยที่ผมเล่น EP 1นะฮะก็ผมจะมาเล่นเป็น EP 2นะครับผมโอเคก็เราไม่ได้เล่น map นี้กันนานมากนะครับเป็นเดือน2เดือน3เดือน4เดือนแล้วมั้งเนี่ยนะครับอันนี้คือจุด save นะฮะโอเคก็กดไปไอ้ save หรือเปล่าวะเนี่ย มี command block ไหม ดูก่อน โอเคมี command block แปลว่า save นะฮะ โอเคนะครับผมก็ โอเคนะฮะก็มันก็จะเป็น map ผจญภัยนะครับผมต่อไปก็มันก็ไม่มีหุ่นให้บอกโอเคเดี๋ยวเราเดินตามทางไปนะฮะมันไม่มีนี่ไง อันนี้ก็คือหุ่นนะฮะ EP ที่แล้วนะฮะ EP 1ที่ผมไอ้นี่ไปนะฮะผมขี้เกียจอ่านนะฮะแต่ผมจะมาอ่านให้หมดเลยนะฮะโอเค หมู่บ้านอะไรเร้นลับหมู่บ้านในตำนานโบราณที่มีอายุ สิบร้อยพันหมื่นหมื่น10,000 ปี ไม่ค่อยมีใครได้พบเห็นมากนัก เราลองไปสำรวจดูเถอะ quest สำรวจหมู่บ้านหาของที่จำเป็นไปยังหอคอยผู้เลี้ยงมังกร ไปในตอนที่สำรวจหมู่บ้านทั้งหมดแล้วโอเคเราต้องสำรวจหมู่บ้านก่อนนะครับผมแล้วก็ หาของที่จำเป็นนะฮะ โอเคหมู่บ้านเร้นลับ โอเคครับคุณผู้ชมเขาตั้งชื่อได้ไงวะเนี่ย โอเคไม่มีอะไรนะมันจะไปมีได้ไงวะเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องสำรวจหมู่บ้านนะฮะก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ชิบ มีกล่องไหมเอ่ยเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ซ่อนไม่ได้หรอกโอเคนี่อะไรอ่ะ มันคืออันเดียวกันนะฮะ มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้มีคำเขียนหรือเปล่า ไม่มีคำเขียนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปบ้านอื่นไปเถอะโอเคเราสำรวจที่นี่แล้วนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวสำรวจเดินแถวๆนี้บ้างนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราจะต้องสำรวจให้หมดนะครับผมโอเคในนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้อะไรแบบนี้นะฮะโอเคก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะใครมาแว้นรถแถวนี้วะเนี่ยนะ เอาเข้าบ้านยังไงอะ เอาอ๋อทางนี้สวัสดีเพื่อนโอ้โห เฮ้ยมันสามารถแลกของได้ไหมเฮ้ย มันจะพาเราไปไหนหรือเปล่าโอเคไม่พา อุ้ยเพื่อนมีสองคนเลยอะโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะมันแลกอะไรโอเค ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นอะไม่จำเป็น โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านหลังนี้มีกล่องครับโอ้โห ยอดอะคุณผู้ชม อาหารเพียบอะครับ นี่ก็ น้ำยาเอาเพื่อนออกไป เราหาของอยู่โอ้โห ของดีทั้งนั้นอะครับคุณผู้ชม ขอปลาก่อนแป๊บนึงนะฮะ ห้ามตายเลยเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเลเวลหายนะ นะฮะ ผมต้องปรับ game rule เนี่ย ปรับ game rule ก่อน ทับ GAME game rule เขียนยังไงวะ RULE game rule โอเค โอเคนะฮะ ปรับแล้ว โอเค มีของอีกหรือเปล่า ก็เอ้ย อันนี้ไม่น่าจะมีนะ โอเค ไม่มีแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไป อันนั้นเราสำรวจแล้ว สำรวจแล้ว สำรวจแล้ว โอเค อันนี้ยังไม่ได้สำรวจนะ อันนี้บ้านหลังนี้ มีอะไรในเตาเผาหรือเปล่า เอ้ย นี้คืออะไร อ๋อ ไม้ เตาเผามีอะไรหรือเปล่า ถ้ามีถ่านก็เอา มีอะไรก็เอานะ เข้าใจไหม โอเค มีอะไรผมก็จะเอาหมดนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่า เอ้ย นี่ไงมองไม่เห็น โอ้โห สุดยอด เอาชุดเกราะเหล็กออกไปเลย โอ้โห กระโปง บ้านหลังนี้สุดยอดเลย โอ้โห โล่ก็มี โอ้ย สุดยอดนะฮะ สุดยอด โอ้โห กางเกงเพชรรองเท้าเพชร แล้วก็มีอันนี้ สุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชม บอกเลยบ้านหลังนี้ นี่ ของจริงครับ ของจริงบ้านหลังนี้ โอ้โห ก็โหดเกิน โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะ ข้างบน อ้าว ไม่มีชุดเกราะเหรอ โดเอ้ยอะโดเอ้ยอ๋อ อันนี้ชุดเกราะเหล็ก อะโดเอ้ยเดี๋ยวขอโทษเพื่อน ขอโทษ อะโดอุ้ย ดาบเพชร เอ้าเพราะเมื่อกี้ผมไอ้นี่มันทำไมมันไม่เจอ โอเคนะฮะ อะโดเอ้ย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเคนะฮะ ก็ผมก็จะไปแล้วนะครับผม ดูดิ เกือบ อุ้ย ครบเซตเลยนี่หว่า อะโดเอ้ย อ่ะ ผมเก็บชุดเกราะไว้ ผมเก็บของไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อจำเป็นนะฮะ เอ้ย ผมว่าผมเอาชุดเกราะเหล็กมาด้วยดีกว่าวะ เผื่อมันจำเป็นนะฮะ มันจำเป็นมากเลยแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะยังไม่ใช้พวกเพชรนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันลดนะฮะ เดี๋ยวมันพัง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะฮะ ผมจะเอาเพชรไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็โล่ก็เอาไว้ โอเค เอาไว้ที่หลังแล้วกัน บ้านหลังนี้แม่งโคตรดีอะผมบอกเลย โอ้โห โอเค ต่อไปแล้วก็ เอ้ย บ้านหลังนี้เราสำรวจยังเนี่ย สำรวจแล้ว โอเค บ้านหลังนี้เรายังไม่สำรวจ โอเค เอ้ย อันนี้อะไร เอ้ยเดี๋ยว ว้ามาได้ไงวะเนี่ย โอ้ กล่องมีของโอ้โหน้ำยาสุดยอด น้ำยามันเยอะจังวะ โอ้โห lapis เฮ้ยถ้าอย่างนี้แล้วก็ สุดยอดเลยครับผมบอกเลยครับคุณผู้ชมถ้าผมไม่มาสำรวจเนี่ยถ้าผมไม่ทำตาม quest นะ บอกเลยผมไม่ได้ enchant แน่นอนนะครับโอ้โหเอาของออกมา enchant ให้หมดเลยนะโอเคขอเก็บของเอาของออกมา enchant เลยโอเค ยอดเดี๋ยวแล้วอะเราต้อง enchant นะฮะ โอเคเลเวล30บอเรามีเลเวลน้อยอะ โอเค enchant โอ้โห โอเค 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 ผม enchant มาให้หมดอ่ะอุ้ย รองเท้าได้โอเค เปิดแล้วดาบได้ไหมโอเคโอเคได้ โอเค สุดยอดเลยนะฮะโคตรสุดยอดอะบอกเลย ไม่สุดยอดไม่ได้แล้วจังหวะนี้ บอกเลย enchant ได้ด้วย นะฮะแล้วเราจะ enchant ชุดเกราะนะฮะแล้วก็ รองเท้าหมวกอะไรแบบนี้นะฮะผมจะ enchant ชุดเกราะก่อนนะฮะเผื่อชุดเกราะมันจะ enchant ไม่ได้ ได้ไหมโอเคได้ ก็สุดยอดนะฮะโอ้ไม่ได้ เลเวลเราหมดอะใช่ไหม ใช่ครับเลเวลเราหมดโอเคโอ้เลเวลเหลือ6โอ้โห ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะดูดิ โคตรสุดยอดอะคุณผู้ชม บอกเลยนะฮะเอา lapis ไปด้วยนะฮะเผื่อ lapis หมดเอ้ยเผื่อเราต้องใช้ lapis นะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะเราตกจากที่สูงไปแล้วไหมโอเคชุดเกราะไม่ลด โอ้ผมบอกเลยสุดยอดอันนี้อะไรอะ หอคอยผู้เลี้ยงมังกรอ๋อนี่ไงโอเค โอเคนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะโอเค ไปทำไมหรอ มันมีให้เหยียบด้วยควรเหยียบไหมโอเคเหยียบ อะไร รังมังกรเอ้ยรังไอ้มังกรเพลิงผู้แข็งแกร่งและฉลาดสุดๆคุณลองไป ต่อ อะไร ดอบหรือตอบปัญหา มากับมังกรแล้วขอให้มังกรพาไปบนฟ้ากันเถอะ quest อะไรเดี๋ยวปิ้น บินเหรอบินไปหามังกร ไปบนรังมังกรอ๋อ โอเคขึ้นไปบนรังมังกรเหรอโอเคขึ้นไปบนรังมังกรตอบคำถามมังกรนี่คือ quest นะครับก็โอเค save ไปก่อน รังมังกรโอเคครับโอ้ แมปเขาทำมาดีนะเนี่ย แต่โอ้โหแตกแน่ ตู้แตก ตู้แตก ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวของกูร่วงนะ ไม่ไม่ไม่ช่วยกูด้วย โอเค เมื่อกี้ชุดเกราะรถใช่ไหม นั่นไง โอ้โห ชุดเกราะตู้ ชุดเกราะตู้ ไม่ ชุดเกราะตู้ อ้าว ผมต้องวิ่งและกระโดดนะฮะ โอเค อุ้ยอุ้ยชึบชึบโอเคชึบโอเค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  อันนี้ยังได้อยู่ ชึบอึบอะฮึบอะฮึบอะฮึบโอ้ยอย่าไม่ตูดอย่าไม่ตูดโอเค ประมาณนี้มันก็ง่ายอยู่นะ แต่เมื่อกี้บอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเอ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย กดวิ่งไม่ติดครับคุณผู้ชมอู้เอ้ยอันนั้นอะไรอะรังมังกรเหรอโอ้โหผมต้องไปอีกกี่วะเนี่ยโอ้โหดูชุดเกราะดูชุดเกราะสิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมดีนะผมปรับ game rule มาแล้วอะถ้าผมไม่ปรับ game rule นี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอเคผมต้องมือไวมากๆเลยเนี่ยโอเค โอเคเอ้ยโอเคมือไวมากๆโอเค อึ๊บโอ้โห อุ้ยอุ้ย กดไม่ติด โอเคครับคุณผู้ชมใกล้ถึงแล้วอึ๊บโอเค โอเคตอนนี้ก็ จะต้องกระโดดอีกแล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมผมลอยขึ้นน่ะ เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะมันคืออะไรอะคุณผู้ชม อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีอะไรอะเฮ้ยมันคืออะไร ช่างมันเถอะ เฮ้ยจ้าโอ้ย โหเสียวเฮ้ยจ้าโอ้ยเกือบ ผมต้องมือไวมากๆเฮ้ยชิบ โอ้โหอีกกี่ขั้นวะเนี่ยผมว่าผมถอดชุดเกราะก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวชุดเกราะแม่งแตกนะฮะ โอเค อุ้ยอะไรอะกล่องเหรอ อ๋อหลอกฉันไม่ได้หรอก ฉันนี่ตาไวนะ โอเคโห ขั้นเมื่อกี้เสียวมากนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปต่อเลยอุ้ยอุ้ยโอเค อุ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งยากเกินตรงนี้ ยากเกินอุ้ยเกือบโอ้ ถ้าผมตกลงไปตายนี่ผมต้อง เริ่มใหม่เลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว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  มันยากเกินไปเปล่าพี่โอ้ มันยิ่งยากเลยอันนี้เอาแล้วผมโอ้ผมต้องปีนลาวาขึ้นไปจริงเหรอวะเนี่ยใส่ชุดเกราะก่อน ปีนลาวาต้องปีนลาวาแล้วคราวนี้ เชื่อ โอ้ นี่คือวิธีที่ดีที่สุด ร้อนตูดอ๋อ ร้อนตูดอ๋อ ร้อน คือวิธีที่ดีที่สุดนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมกดนั่งไม่ติดโอ้โอ้ย เสียวมากนะเสียวตกถ้าผมตกทีนึงนี่คือจบเลยนะฮะจบกันนะฮะ จบกันเลยทีเดี ผมจะใช้วิธีคนโหดเล่นนะฮะโอเค อย่าโดนลาวาเชียว โอ้ my god โอ้ my ผมลงผีนะ คุณผู้ชม ผมเกือบตายเลยกู เวรแล้วกูจะไปไงวะเนี่ยโอเค แดกอาหารก่อน ต้องตายอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย มีวิธีเดียวแล้วครับคุณผู้ชม ต้องโดดใหม่นะฮะโอ้โห โดดหลายขั้นด้วย เวรแล้วไงล่ะชิบอ๋อ ร้อนอุ้ยนี่ไงยังมีโอกาส <laughs> แตก <laughs> เวรแล้ว โอเค เดี๋ยวตัดไป โอเคโอ้โหแม่งโอเคครับคุณผู้ชมผมถึงตรงนี้แล้วโอ้โห ดูดิแม่งผมตายไปกี่รอบก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหตรงนี้อีกแล้ว อีกแล้วเหรอเกลียดมึง เกลียดมากเลย อุ้ยโอเค เสียวมากนะฮะ โอเคตรงนี้แหละโคตรเสียวเลยอุ้ย อุ้ย โอ้ โห โอ้ยไม่อยากจะเล่นแล้วแมปพวกนี้โอ้ย อ๋อถึงสักที จงตอบคำถามเรื่องของมึงเอ้ยถามของข้า จงตอบคำถามของข้าจงตอบคำถามของข้าคำถามมึงอะไรล่ะกูอยากรู้ เซฟก่อน โอ้โห อันนี้อะไรอะ Minecraft เวอร์ชันแรกใช้เวลาสร้างเท่าไหร่ โอ้ เจ้าไปรู้ไหมเนี่ย 1 ปีโอ้โห7 วันเอ้ย7 วัน7 วัน7 วันดูดิ โอ้โหรอดด้วย โอเคโอเค Minecraft สร้างเมื่อปีใด ตูจะรู้ไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว2010ผิดแน่นอนก็คือนั่นไง ว่าแล้ว2010นี่ผิดแน่นอน2009ก็เอ้ย2009ก็น่าจะถูกอ่ะ เอ้ยถูกด้วยโอ้โหผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Minecraft มาเนี่ย Minecraft อะไรเนี่ยมีพินอะไรพิน ที่ทั้งหมดเท่าไหร่คืออะไร คืออะไร คือ ผมว่ามันต้องตอบอันนี้ <laughs> มันต้องตอบไปอย่างว่า โอเค นี่แล้วก็ อันโอ้ผมลองตอบตรงกลางนะ <laughs> โอ้ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Minecraft จริงๆนะแล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยไอพิน พื้นอะไรอะไรอย่างเงี้ย คืออะไรไม่รู้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมโอเค อีกแล้วอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย เหตุผลที่ มันคืออะไรน็อตอ๋อเหตุผลที่น็อตขาย Minecraft ให้แก่ บริษัทอะไรก็ไม่รู้นะฮะคือ อ๋อ ผมรู้ผมน่าจะรู้เรื่องนี้อยู่นะ น็อตไม่ต้องการโด่งดังและไม่ต้องการ อะไร แขกกับภาระ น็อตต้องการเงินไป ใช้ครอบครัว ที่อยู่โรงพยาบาล น็อตถูก Minecraft บังคับไม่ เอ้ย อะไรเดี๋ยวน็อตถูก Minecraft เอ้ยไม่ใช่ Minecraft สิน่าจะน็อตถูก Minecraft บังคับโอเคก็อันนี้นะฮะก็ใช่เดี๋ยว มันใช่ไม่ใช่เหรอ มัวปะนีมัวปะนี เดี๋ยว มันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าอันนี้เหรอเฮ้ยอันนี้ได้ไงอ่ะผมไปฟังเรื่องมาไหมนะโอเคช่างมาเถอะ อะไรอ่ะ หาได้ที่ใดมันคืออะไรอ่ะประวันไม่ออกสวรรค์หน้าอ๋อน่าจะเป็นพวกม็อบมั้งเอ้ยไม่ใช่ดิ ป่าดงดิบ โอ้ยผมว่า นั่นไงโอ้โห โอ้โหดูดิคุณผู้ชมผมต้องนั่งมาเดินอย่างเงี้ยแล้วผมจะจำได้ไหมเนี่ย โอเค ว่ามันต้องทุ่งดอกไม้ว่ะ <laughs> โอ้โหป่าดงดิบว่ะโอ้โหผมจะจำได้ไหมเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บน็อต โอเค ตอบคำถามได้แล้ว โอเค เพราะผมมั่วไงล่ะ โอเค ต่อไป อะไรเนี่ย เดี๋ยวผม อันนี้อะไร เกาะลอยฟ้าของมังกรเหรอ โอเค quest ให้ทำอะไรบ้าง เกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าในตำนานที่มีอยู่จริงนึกว่ามีแค่ตำนานนะเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันอะไรกัน UFO เฮ้ย เดี๋ยว UFO มึงมาจากไหน เฮ้อโอ้โห ผิดเรื่องปะนี่ ตามหามังกรไม่ใช่เหรอ อันนี้มัน UFO มาจากไหน อ่านต่อ quest ไปยัง UFO กำจัดสิ่งที่อยู่ กำจัดสิ่งที่อยู่ใน UFO Oh my god อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไร โดนอะไร ผมโดนอะไร เดี๋ยว อ๋อ มึงตายซะ ตายนะมึง ตาย มึงตาย ตาย มึงตาย มึงตาย กูจะฆ่ามึง ไอ้โง่ นี่แน่ นี่แน่ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก โอเค โอเค ดาบเราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย อู้ เกือบตกตาย เฮ้ย ผม save ยังวะ เอ้ย save แล้ว ฮึบ อุ้ย แน่ อะไร จะมาแอบพี่เหรอไอ้น้อง ไม่ได้หรอก ตัวอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะ Save โอเค ให้ไปไหนต่อ อ๋อ โอเค กูเกลียดมึง ไอ้ดาบนี่ ฉันเกลียดนาย ฉันเกลียดด่านกระโดดมากเลย แตก ผมเกลียดด่านกระโดดมากเลยครับคุณผู้ชมอ้าว โอเค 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 เหมือนจะแอบพี่ได้ไอ้น้อง แอบพี่ไม่ได้หรอก เนาะ แต่ความจริงแล้ว แม่งผ่านมาตั้งหลายกล่องผมมองไม่เห็น อันนี้อะไร UFO เดี๋ยว อะไรโอ้โห มันคือ มันเดี๋ยว มันคืออะไร มันคืออะไร ผมต้องไอ้นี่นะครับผม อย่างเดียวที่ผมจะรอดอยู่ในนั้น ผมต้องทำอย่างนี้นะครับ ผมไอ้นี่คอมมานด์ไม่ได้ด้วย เจ้าฉันเกลียดได้เต็มตัวใส่ชุดเกราะไว้เลย ชุดเกราะเพชรเอาไว้ที่หลัง เฮ้ยเชื่อ เอ้ยเดี๋ยวอุ้ย โอเค ฉันเกลียดได้โอ้โห อะไรวะเนี่ย ออกไปออกไปอีกากออกไปออกไป ออกไป quest กูเสร็จแล้วมึงอย่าโอ้โห Wither Skeleton แม่งก็มา ออกไปออกไปกูเกลียดมึงออกไปไปดิโอ้ยออกไปออกไปเฮ้ยออกมึงอย่ามาอยู่ใกล้กู Wither Skeleton มึงก็ออกไปออกไป โอเคมึงออกไป ไม่ชื่อ Wither Skeleton หรือเปล่าวะเนี่ย ฉันเกลียดแก นี่นี่นี่ นี่โอ้โหดูดิ ตายยากเกิน อุ๊ยเดี๋ยว ตัวโอ้โอ้ my god มึงตัวเดียวฆ่ากูได้ไง ชึบ กระโดดแบบโง่ๆตายแบบโง่ๆครับคุณผู้ชม ใครเขากระโดดแบบนี้กันเห็นไหมแบบนี้ต้องแบบนี้ ผมนี่กากจังเลยอะ ด่าตัวเองซะงั้น เอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะ อู้อย่ายิงตูอย่ายิงตูนะ ผมว่าต้องกระโดดเข้าไปโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันหายไปไหนอะ ไม่มีแล้วนะโอเคไม่มีแล้ว โอเคไม่มีแล้ว โอ้โหรอดไปรอดไปโอเคเดี๋ยวก็ขอทิ้งก่อน ของกากากก็ต้องการ แต่ต้องการดาบหินอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวแล้วผมจะ เอานั้นทำยังไงอ๋อ มันจะ drop ให้ถ้าเราชนะแล้ว โอ้โหระบบเขาดีระบบของเขาดี เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอยู่นั่นนี่โอเคโอเค อันนี้อะไร The END ว้าวจบแล้วคุณผู้ชมผมเล่นจบแล้วผมเล่นจบแล้ว อันนี้อะไร ได้ มากกี่อันเหรอใส่ในกล่องเลยแล้วเจอกันแมปหน้านะ บายบายฉันจะคิดถึงคุณนะ โอ้ฉันก็คิดถึงนายไอ้โล้นโอ้ไอ้รถเอ้ยอะไรอะด้านหนังโอ้ อันนี้ให้ดู map ใช่ไหม แล้วอันนี้มันคืออะไรคุณผู้ชมเนี่ยอ๋อไอ map ตรงนั้นที่เราเล่นและอันนี้มันคืออะไรเรือ อยากรู้เหมือนกันนะ และอันนี้มันก็คืออะไรเอ่ยไม่รู้นะฮะเขาสร้างมาทำเพื่ออะไรไม่รู้ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปใส่ก่อน EN แล้วนะฮะแต่ EN จบอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อปรับเป็นครีเอทีฟ เดี๋ยวผมอ่านก่อนนะฮะ ให้กี่คะแนน อยากให้ทำต่อไหมฝากกดติดตามผลงาน กดเพื่อบินชมแมป กูให้ไปสักประมาณผมให้ไปสักประมาณ มันก็สนุกอยู่นะเอ้ย ไม่ผมพลาดกล่องนี้เหรอ โอ้ เดี๋ยวผมต้องมาดูก่อนว่าผมพลาดกล่องไหนบ้าง กล่องในป่ามีไหม ผมไม่ได้ดูเลยนะฮะ ที่จริงผมดูแหละแต่ว่ามันซอมบี้มัน monster มันเยอะเกินนะฮะ เนี่ย monster มันเยอะเกินนะฮะ ผมพลาดกล่องอะไรไปอีกอะ มีอีกไหม โอเคไม่น่าจะพลาดแล้วมั้ง สรุปคือเอ้ย อ๋ออันนี้คือที่ตอบคำถาม <coughs> ผมพลาดกล่องไหนไปอีกอะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ โอเค โอเค กล่องมีไหม มีกล่องไหม มีกล่องไหม ไอ้หนู ไอ้หนูก็มานี่สิ จะพาไปดูของดี โอ้ยอันนี้เนี่ยมันน่าสนุกนะ ผมเล่นอีกทีดีกว่าเป็นเด็กน้อยไปได้ โอ้10 วิโอ้โห นี่ อ้าวอันนี้มันด่านเดิมนี่นะ โอเค เนี่ยเขาวงกตใต้น้ำมันง่ายมากเลยนะ เนี่ยผมมาจำได้ว่าผมมาตรงนี้ แล้วก็มาแถวนี้ ก็มาตรงนี้ ก็มาตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ เห็นไหมมันง่ายมากเลยนะฮะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามผมมาถึง100 ซับแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ ไปดู คลิปฉลอง100 ซับ EP 1 EP 2 ก็ไปดูกันด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมขออัปไป อักก่อนอันนะอักขาผม ผมขอไปก่อนนะครับผม โอเค นะฮะ อันเนี้ย อ๋อ อันเนี้ยคือแบบ อันนั้นเนี่ย แบบ ที่ผมไอ้นี่นะฮะ เนี่ย ไปปีนไปปีนไปนะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจอีกแป๊บนึงก่อนนะฮะ ว่าผมพลาดกล่องไหม ผมก็ไม่ได้พลาดนะ มันมีกล่องเดียวอะ เอ้ย อ๋อเนี่ย เอ้ย อ๋อ โอเค โอเค ผมเก็บแล้วใช่ไหมโอเค ผมไม่ได้พลาด โอเค สรุปว่าผมไม่ได้พลาดนะฮะ โอเค ก็ ไปประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ที่ผมเห็นอะไร เอ้า โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย